ขอนแก่น ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทางจังหวัดขอนแก่นต้องขอ แจ้งข้อมูลข่าวสารให้ทราบเพิ่มเติมนะครับ ว่า เราได้ค้น พบนะครับผู้ป่วย นะครับรายที่สามนะครับ ซึ่งจริงๆนั้น ก็ รอผลการ ตรวจยืนยันนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ซึ่งผู้ป่วยรายที่สามนั้น จะเป็นผู้ที่ประกอบสัมมาอาชีพด้านอาหารทะเลเป็นเพื่อนกับรายที่สองนะครับ รายที่สองนะครับก็ประกอบอาชีพร่วมกัน นะครับ ก็ผลยืนยันว่ามีผลบวกเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ คงต้องกราบเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า ผู้ป่วยของจังหวัดขอนแก่นทั้งสามรายนะครับ ที่ จากการตรวจนั้นเป็นผู้ที่เข้ามาพบกับทางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็สถานบริการด้านสาธารณสุข ของจังหวัดของเรา ตามคำแนะนำที่ทางจังหวัดได้ประกาศไปว่าผู้ใดที่ผ่าน หรือไปประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ให้เข้ามารายงานตัวเพื่อการตรวจเช็คนะครับในเรื่อง การที่จะติดเชื้อมาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยทั้งสามท่านนั้นถือว่า เป็นผู้ที่ได้มาแจ้งข้อมูลนะครับแล้วก็รับการตรวจถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทางราชการในการที่จะ ควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ ผมขอกราบเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มีผู้ที่เดินทาง ที่เป็นชาวขอนแก่นหรือที่ประกอบอาชีพในจังหวัดขอนแก่นนั้น เป็นผู้ที่เดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นั้นมีทั้งหมด ห้าร้อย เจ็ดสิบหก รายที่เข้ามา รายงานตัวนะครับมาพบกับเจ้าหน้าที่ของ ด้านสาธารณสุขของจังหวัดขอนแก่นเรา แล้วก็ได้มีการส่งตัวอย่างตรวจไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย นะครับแล้วก็พบเป็น positive สาม รายนะครับขณะนี้ก็อีก สี่ร้อยสี่สิบสอง รายนะครับก็ อยู่ในระหว่างการเฝ้าระวัง ตัวเอง นะครับพำนักอาศัยอยู่ในบ้านพักตัวเองนะครับ จำนวน สิบสี่ วันนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูล จากงานระบาดวิทยาของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับที่ได้ช่วยเก็บรวบรวมข้อมูลอัปเดตข้อมูลให้ผมทราบเป็นรายวัน ก็ขอกราบเรียนนะครับว่า ทางจังหวัดขอนแก่น โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนะครับแล้วก็ทีมงานในระดับพื้นที่ทั้งหมดได้ทำงานกันต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอให้ได้รับฟัง แนวทางหรือมาตรการต่างๆที่ทางจังหวัดจะประกาศออกไปเป็นระยะระยะ ขณะนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ พึงระมัดระวังตัวเองนะครับ อย่างเข้มงวดนะครับก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆงดหรือละเว้นหรือหลีกเลี่ยงในการที่จะไปจุด ในที่เป็นการชุมนุมผู้คนมากๆนะครับแล้วก็ งดหรือหลีกเลี่ยงในการที่จะสัมผัส สิ่งที่ผู้คนจับต้องกันเยอะๆหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เมื่อจับต้องแล้วก็ขอให้ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ ในทันทีนะครับ แล้วก็กินของร้อนใช้ช้อนกลาง นะครับส่วนตัวนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราลดโอกาสในการที่จะรับเชื้อได้นะครับผมผมก็ขอกราบเรียนข้อมูล เป็นภาพรวม ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับไม่ทราบท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะมีอะไรเพิ่มเติมเพื่อพี่น้องชาวขอนแก่นครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับในส่วนของ จังหวัดขอนแก่นเรานะครับตอนนี้ผู้ป่วยสามรายที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้กรุณานำเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็ขอแยกว่าตอนนี้คนไข้นะครับหรือว่าผู้ที่ไม่ใช่คนไข้เขาเรียกว่าผู้ที่ตรวจแล้วพบนะครับพบว่ามีเชื้อโควิดที่ว่ากันเนี่ยนะครับยังเป็น ยังเป็นยังเป็นคนที่เรียกว่าได้อยู่ในการดูแลของหมอนะครับของทางทีมพยาบาลเรานะครับคนที่หนึ่งยังนอนที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับแล้วก็ เราให้ยาวันที่สามแล้วนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดประเมินแล้วไม่มีอะไรนะครับก็อาการทุกอย่างตอนนี้ยังปกตินะครับแต่เราให้ยาเพื่อที่จะให้ทาง ผู้ป่วยเองนะครับได้เกิดความเชื่อมั่นและก็ลดปริมาณเชื้อซึ่งคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับยังอยู่ในการดูแลนะครับยังไม่ต้องนอนหรือว่าใช้การรักษาที่สูงกว่านี้นะครับยังเป็นการภาวะปกติของการรักษาอยู่นะครับส่วนรายที่สองครับที่ ที่มีผลนะครับเราก็ได้ใช้แผน A นะครับต้องบอกว่าแผน A ทางด้านสาธารณสุขเราก็คือว่าเราได้มีการวาง หน่วยบริการนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับทุกโรงพยาบาลตอนนี้เราได้มีการยกระดับให้มีห้องแยกนะครับที่เป็นห้องความดันลบสามารถรองรับนะครับก็มีประเด็นก็คือว่าในโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับเราได้มีห้องแยกที่เป็น modify ที่ว่า negative pressure เนี่ยนะครับก็จะสำหรับกรณีที่ มีการส่งสิ่งตรวจกันเสร็จแล้วเนี่ยครับช่วงรอผลเนี่ยก็จะให้ไม่ก็จะมีการกักตัวไว้นะครับถ้าเผื่อผล นะครับเป็นบวกแล้วอาการขนาดเล็กน้อยก็จะให้รักษาที่โรงพยาบาลนั้นเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า โรงพยาบาลทุกแห่งนี้นะครับเราได้ทำมาตรฐานครบหมดแล้วนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับในมาตรการของทางด้านสาธารณสุขเราเนี่ยนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่าในมาตรการดังกล่าวนี้นะครับเราได้มีการสั่งการเพิ่มเติมนะครับก็คือให้หน่วยบริการทุกพื้นที่นะครับได้มีการกำชับกรณีทีมอสมเคาะประตูบ้านในการสำรวจกลุ่มเสี่ยงนะครับซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านต้องขอขอบคุณว่าได้ประชาสัมพันธ์แล้วพี่น้องประชาชนประชาสัมพันธ์ทุกคนนะครับช่วยกันก็คือคนที่มาจากสมุทรสาครนะครับได้มีความตระหนักครับที่มารายงานตัวแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นนะครับแต่เพื่อไม่ให้มีการหลุดครับแล้วให้ทีมอสมเราสำรวจกลุ่มเสี่ยงและรายงานผลทุกวันนะครับ ในส่วนที่มีผู้สัมผัสนะครับที่มีการส่งตรวจแล้วนะครับแม้จะมีผลบวกก็ตามหรือรอผลตรวจนะครับเราก็ยังส่งทีมไปสอบสวนขยายผลนะครับว่าได้ไปสัมผัสที่ไหนยังไงเพื่อให้เกิดไทม์ไลน์ว่าเราสามารถที่จะ ดำเนินการใช้มาตรการป้องกันควบคุมโรคนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันที่สามก็คือให้ทุกแห่งได้มีการสำรวจนะครับเวชภัณฑ์อุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็ได้มีการให้มีการแจ้งสถานการณ์นะครับให้กับทางท่านนายอำเภอรับทราบโดยเฉพาะ การจัดงานทางสังคมนะฮะที่มีความเสี่ยงของทุกอย่างที่มีคนรวมกลุ่มกันและก็ตลอดจนให้ ที่ชัดเจนก็คือได้เน้นย้ำว่าบุคลากรทางด้านสาธารณสุขทุกคนนะครับจะต้องปลอดภัยนะครับจะต้องปลอดภัยมีการป้องกันตัวเองและก็การสัมผัสโรคแต่ต้องให้พี่น้องเกิดความเชื่อมั่นด้วยนะครับโดยเฉพาะการตรวจจุดหนึ่งที่ท่านว่าจังหวัดท่านเน้นย้ำเสมอนะครับก็คือการให้กำลังใจครับเพราะว่าพี่น้องเราก็ทำมาหากินกลับมาพอมีภาวะดังกล่าวนี่อาจจะมีความกังวลกับญาติแล้วก็มีส่งทีมจิตเวชครับทีม เอ็ม แคท เราไปช่วยให้กำลังใจสำหรับครอบครัวนะครับผู้ที่สัมผัสดังกล่าวโดยตลอดจนนะครับการเตรียมความพร้อมครับกรณีที่จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของ home quarantine นะครับกรณีที่เป็นพื้นที่รองรับหากมีการสัมผัสเพิ่มขึ้นจะมีการจัดการกลุ่มยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็ผมก็ได้ สรุปแล้วก็จะได้นำเรียนท่านผู้ว่าจังหวัดเป็นทางการต่อไปนะครับสำหรับต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนอีกนิดนึงครับว่าตอนนี้ จากที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้กรุณาบอกว่าการส่งตัวอย่างนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่รายเนี่ยนะครับไม่ได้กระจุกนะครับแต่เป็นการกระจายหมายความว่าทุกอำเภอที่มีพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่มีการรายงานตัวและเข้าข่ายตามการสอบสวนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการส่งตรวจนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงรอผลตรวจดังกล่าวเราก็ยังให้ผู้ที่ มาแจ้งหรือว่ารายงานตัวแล้วต้องรอผลตรวจนี่นะครับได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความตระหนกและก็สามารถที่จะทำให้การทำงานของพี่น้องนะครับทำงานของพี่น้องชาวสาธารณสุขเราเนี่ยนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาในการทำความเข้าใจนะครับก็สรุปสุดท้ายครับก็คือว่า สาเหตุในการหรือว่าการจัดการโรคโควิดเนี่ยนะครับประเด็นอยู่ที่สามอย่างครับหนึ่งก็คือเรื่องของ host ก็คือตัวผู้ที่สัมผัสหรือตัวผู้ที่รับเชื้อเนี่ยนะครับก็ฝากว่าท่านผู้ว่าก็เน้นย้ำเรื่องการออกกำลังกายครับการกินร้อนช้อนกลางกินอาหารแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอตลอดจนนะครับเราจะเห็นภาพหนึ่งครับว่า ผู้ที่สัมผัสที่เราเป็นห่วงก็คือผู้สูงอายุกับเด็กนะครับที่ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนี่ก็หมายความว่าทั้ง สองสาม รายที่เราสัมผัสที่เรามีการรายงานเนี่ยนะครับจะเป็นคนแรงงานวัยแรงงานที่เรียกว่า แข็งแรงครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่าการเกิดภูมิคุ้มกันที่เป็นกลุ่มเนี่ยนะครับจะเกิดในเริ่มอันนี้เป็นแนวโน้มที่ในทางวิทยาเขาบอกว่า เป็นการที่จะเกิด ภูมิคุ้มกันกลุ่มที่เกิดขึ้นในเมืองไทยละเพราะว่าคนที่แข็งแรงเนี่ยนะครับเริ่มมาทำงานแล้วก็สัมผัสกันแต่ต้องแยกกลุ่มที่ยังไม่แข็งแรงออกไปนะครับอันนี้ก็ฝากว่าสาเหตุที่การป้องกันก็คือต้องให้ผู้ที่สัมผัสหรือผู้ที่จะรับเชื้อเนี่ยนะครับหรือว่า host เนี่ยนะครับต้องต้องแข็งแรงก็คือมีภูมิคุ้มกันอันที่สองครับก็คือตัวเชื้อเองนะครับซึ่งหลายคนก็กังวลว่าจะเป็นเชื้อกลายพันธุ์เชื้ออะไรใหม่ก็ตามแต่ผมนำเรียนครับว่าจริงๆแล้วเชื้อเนี่ยนะครับมันก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงตามสภาพเพื่อให้ตัวมันลงอยู่รอดอยู่แล้วแต่สำคัญก็คือว่า ตัวเชื้อเองนะครับมันจะมีนัยยะอยู่สองอย่างครับที่ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ถ้าเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเด็นคือหนึ่ง ความรุนแรงของเชื้อสองก็คือปริมาณของเชื้อ นะครับซึ่งก็หมายความว่าถ้าความรุนแรงนะครับเยอะก็จะส่งผลนะครับต่อคนที่สัมผัสถ้าภูมิคุ้มกันไม่ดีแล้วก็อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่า มีภาวะการเจ็บปวดที่รุนแรงขึ้นแต่ถ้าเราแข็งแรงก็จะถึงเชื้อแรงก็อาจจะต้องมีมีการที่เรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาอันที่สองคือคือจำนวนเชื้อการจำนวนเชื้อนี่ก็หมายความว่าถ้าจำนวนเชื้อไม่รุนแรงแต่มันมีจำนวนเยอะนะฮะคือการจำนวนเยอะก็คือจะเข้าสู่ข้อที่สามครับก็คือนอกจากตัว host หรือว่าตัวผู้สัมผัสเชื้อเรื่องตัวเชื้อแล้วอันที่สามก็คือสิ่งแวดล้อมครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมนะครับที่ เราไปสัมผัสนะครับท่ามกลางคนเยอะๆนะครับและหลายคนซึ่ง ประเมินไม่ได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะสัมผัสและก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อได้ง่ายหรือว่าได้รับเชื้อได้ปริมาณที่เรียกว่า มีความเสี่ยงมากขึ้นก็ตามนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้พี่น้องพวกเราเข้าใจง่ายๆครับว่าการที่พวกเรามีภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยนะครับก็จะเป็นคำตอบครับคำตอบของการที่เราจะต่อสู้กับโรคโควิดซึ่งภูมิคุ้มกันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนครับ ก็คือภูมิคุ้มกันทางการแพทย์ซึ่งพวกเราต้อง ต้องช่วยกันในการดูแลสุขภาพตัวเองครับในเรื่องที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้กรุณาแนะนำนะครับอันที่สองที่ เพิ่มเติมคือภูมิคุ้มกันทางสังคมก็คือมาตรการที่ทางเราได้ประกาศทางควบคุมโรคครับเช่น สวมหน้ากากอนามัยนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับตลอดจนสื่อสารก็คือการเช็คอินการบอกกล่าวดังที่ท่านที่แจ้งข่าวนี่แหละครับประกอบกันซึ่งผมเชื่อว่า ภูมิคุ้มกันทางสังคมของขอนแก่นเรานะครับก็จะเป็นโอกาสดีที่ท่านผู้ว่าจะได้นำพวกเราให้เกิดความเข้มแข็งต่อไปครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
สาม
มีไหม
สาม ขออนุญาตสามดีกว่าครับ สัมภาษณ์ดีกว่าครับมีคำถามเยอะเลยครับ
สัมภาษณ์ดีกว่า โอเคเลยโอเค
ครับไม่มีก็ขอบคุณมากครับครับ